ถวายปัจจัยนี่
ช่วงนี้มันคือน้ำฝน
ปัญโยสังฆบูชา มหาโภควะโหติโรกนาทัง อภิโปชยามะ อรหตาทินวะคุเนหิสมนาคตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะอภิโปเชมะอิมัง ปุพังโปเชมะอิมังทีปังโปเชมะอิมังคาตนิยะโปชนียังเทพยดาที่สิงสถิตอยู่ในเกาะแก้วเมืองหลวงและพระนครใหญ่น้อย ตรุวนะคหเนเกหวัตุมิเกเต เทพยดาที่สิงสถิตอยู่ ในเคหสถานบ้านน้อยและเมืองใหญ่ทั่วทุกชนบทเร่งรีบเข้ามาในเวลานี้ให้พร้อมกัน ชละตระวิสเม อีกทั้งเทพยดาเจ้าทั้งหลายซึ่งสิงสถิตอยู่ในห้วยหนองคลองบึงบางให้ประสบความสวัสดีนิราชโรคเจริญสุขนฤโศกนฤภัย
ทั้งหมดเลยป่ะ นี่ใช่ไหม ใส่ลงไปหมดเลยนะ
เดี๋ยวสาลีรีบขาดใส่กันหน่อยไปไหม มันนี่ที่เหลือเดี๋ยวขึ้นที่หลัง
มาเดี๋ยวน้อยมาช่วยดึงมา
เดี๋ยวน้อยมั่งใส่มาเลย
พี่เต๋อ
มาเลยช่วยกัน
ระวังหัวด้วย
พ่อแม่ พี่น้อง ทั้งอำเภอเชียงของ ผมรู้สึกคุ้นเคย หน้าที่แห่งนี้ ตั้งแต่วัดบ้านเคีย มาจนถึงวัดพระธาตุห้าเจดีย์ สิ่งที่ผมได้รับคือรู้จักการสร้างบุญกุศล สิ่งที่ผมได้เห็นคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าสิ่งที่ผมได้เห็นนั้น คือวัตถุธรรมที่ถาวร ที่พระอาจารย์สมศิลป์ตลอดจนพี่น้องทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาเห็นเป็นรูปเป็นร่างผมเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จ ในวันนี้ แต่สิ่งที่ผมได้รับ คือความภาคภูมิใจ ที่ได้มีโอกาส ได้มาร่วมทำบุญ สร้างบุญ พร้อมกับพี่น้องณที่นี้ แต่สิ่งที่ผมเห็นนั้น คาดไม่ถึง ทุกอย่างทำจริง รวดเร็ว เกินสิ่งที่เราคาดหวัง เห็นพระพุทธรูปปางเปิดโลก เด่นมาแต่ไกล ไม่เชื่อเลยว่า ปัจจัยเล็กน้อยของผมนั้นสามารถ ที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ได้ แต่จริงๆแล้ว เป็นจิตศรัทธาของพี่น้อง ที่ร่วมกันสร้าง ผมขอเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งถือว่าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ในสิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ ผมได้ถามพระอาจารย์สมศิลป์ สร้างได้อย่างไง รวดเร็วดังนั้น ท่านก็ได้แต่ยิ้ม ซึ่งก็มีคำตอบในตัว ซึ่งผมคิดเอาเองว่า วันนี้ท่านสร้างอะไรก็ตามเนี่ย รวดเร็วกว่าปกติ ห้าหกเท่า สิ่งเหล่านี้นั้น ถ้าไม่เห็น ก็ไม่เชื่อ แต่วันนี้ผมเชื่อ เชื่อด้วยศรัทธา เป็นธรรมชาติ ที่สร้างความสุข เป็นธรรมะ ที่เกิดจากธรรมชาติได้หน้าที่แห่งนี้ ผม ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ได้โอกาสผมได้เข้ามามีส่วนร่วมกับพ่อแม่พี่น้องในการทำบุญสร้างธรรมถาวรวัตถุในวันนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณ แต่มีสิ่งใด ถ้าจะสามารถสานต่อ ผมก็ยินดีให้ความร่วมมือ แต่ทุกครั้งผมก็ขออนุญาตพระอาจารย์สมศิลป์ ขออนุญาตให้ผมได้ผ่อนบุญ แล้วก็ผมก็ผ่อนมาแล้วทุกครั้ง และก็ไม่เชื่อว่า ถ้าเรามีความตั้งใจมีศรัทธา ระยะทางไกลแค่ไหน มันต้องก้าวให้ถึงและทำได้สำเร็จ ดังที่ผม ได้มาพิสูจน์และได้เห็นด้วยตาตัวเอง ก็ขอ ชื่นชม กับสิ่งที่ได้พบกับความเป็นน้ำหนึ่งในใจเดียวกันของพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้ร่วมมือกับวัดพระธาตุห้าเจดีย์ และผมมองอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไป จนเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเชียงของ ขอขอบพระคุณครับ